អូធ្វើអី คนនេះ អស់ហើយនេះ
វាល្អ សនុក សុខសប្បាយប៉ុណ្ណោះហើយ
ដេញទឺទេស្រុកនេះវាអង្គុយដេញទឺទេ
មួយយ៉ាងណា
ឲ្យកូនចៅដេញទឺទេស្រុកនេះវាអង្គុយដេញទឺទេ
មួយយ៉ាងណា
ឲ្យកូនចៅ
ម៉ែ
កូនកន្លះអូយ
តែ ធ្វើចុះ
យកមក ហើយ
យ៉ាងណាម៉ែយាយ
ណាតែមកធ្វើចិត្តอะไร
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่และขอสวัสดีญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพา ทุกท่านทุกคนไปพบอาถรรพ์เจ้าแม่ตะเคียนทองอายุกว่า1,000ปี ซึ่งเป็นต้นเป็นๆนะซึ่งเป็นต้นเป็นๆที่ยังไม่ตายนะครับ คืออยู่ๆเนี่ยมีชาวบ้านไป กราบไหว้สักการะ แล้วก็ อยู่ๆเนี่ย ก็เกิด เขาเรียกอะไรเข้าสิงนะฮะเข้าสิงชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านก็ร้องลั่น ยกมือยกไม้แล้วก็สลบไป บางคนก็บอกว่าร่างที่เข้าสิงเนี่ย บอกใบ้เป็นตัวเลขแล้วก็จะมีธูปเสี่ยงทายไว้ด้วย ได้3ตัว ส่วน ต้นตะเคียนทอง1,000ปีและต้นยางนาแฝดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านนะครับที่บ้าน โคกโด่งยางตำบล สังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน กราบไหว้สักการะแล้วก็เป็นสถานที่เดียวกันนะที่พญาเชียงคะเนี่ยได้จับช้างเผือกนะเป็นช้างเผือกนะครับที่หลุดออกจากกรุงศรีอยุธยา มาผูกไว้ บริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงที่พิธีของเขานะพิธีที่ ชาวบ้านไปทำพิธีประกอบพิธีอยู่ ซึ่ง ช้างเผือกได้หลุดออกจากกรุงศรีอยุธยาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ จับมาผูกไว้ ก่อนที่จะนำส่งกรุงศรีอยุธยาคืนแต่ว่า ชาวบ้านวันนั้นนะชาวบ้านวันนั้นเนี่ยเกิด อยู่ๆเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงร่างของชาวบ้านก็ร้องลั่นเลยก็ชาวบ้านก็ตกตะลึงอยู่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าได้หวยจาก ร่าง ที่เข้าสิงด้วยแล้วก็มีธูปเสี่ยงทายด้วย3ตัวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างอันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะฮะให้ดูเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอ้เจียละออสนอสอสบายปะเนาะเฮ้ย
ยางสองแฝดสองต้นต้นยางนี่เขาเรียกต้นยางแฝดนะ
ค่ะ
ต้นยางแฝดเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านบ้านโคกดงยาง
อ๋อนี่ก็คือสองต้นสามต้น
หมู่ 16ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ค่ะ
นี่แหละต้นยางแฝดที่เขาที่อยู่ในตำนาน
ค่ะ
พญาสังขบุรีพญาสังขบุรีศรีนครอาจจะนั่นแหละอยู่ในตำนาน จับพญาช้างเผือก
ค่ะ
ตรงนี้คือที่ วัดจำปาฝั่งโน้น เป็นที่ตั้งทัพ ของพญาสองพี่น้องที่มาจับพญาช้างเผือก ตรงนี้คือ บริเวณที่นำพญาช้างเผือกมาผูกไว้ก่อนที่จะนำส่งกรุงศรีอยุธยา
កូនចៅបានមកសែនមកទទួលមករាប់មក
บอกจะ
ប្រាប់អធិដ្ឋានយក
บอกมานี่พอจบได้ ดักจบได้นั่นนะ ฝังดิน มันเอาเวนระยะคือ ก็จะมันเอาใส่เพลิงมันเอาตำจะสมมองเลย
จอยอยู่มาห้อยนะมัน
อันนี้คือของเซ่นไหว้
นี่อยู่เตียนตรงแน่นะยาวโอ้ย
หลังจากที่มาหาลูกยางนะคะ แล้วก็มาลูบต้นตะเคียน ก็มีความเชื่อว่าต้นตะเคียนนี้ ทักทายคือหมายถึงว่าเข้าร่างตัวเองนะคะ หมายถึงเพื่อนที่เรามา
ต้องอ้อมนะน้องจ๋า
ติดตา
สมัย
ตั้งแต่สมัยพญาสังขะ
ที่เขาฝันที่เขามาเป็น
ก็พญาสังขะอยู่บ้านนี้เลยอยู่บ้านเรา
អត់មកយល់ស្ដាប់មកកូនចៅមិនเคยได้ตื้อแต่ស្រុកនេះមិនเคยได้ตื้อแต่
โมยังนะ โอ้ยโกนเจ้าเพิ่งนะเอาพระโกนก่อนคอยโกนมันเด้ง
អញចាន់ចៅកើតមកប្រមាណរួយទៀតហើយមិនเคยเธอความเชื่อแต่ไงได้ไอ้สมเธอความเชื่อเพื่อស្រុកស្រែกันអញ
อ๋อเจียวเจอความเจียว
អញកើតមកមួយរួយឆ្នាំហើយអញមិនเคยកើតความសុខទេ
โอ้ยเธอยังไง
អញសុំមកស្មាយាយតាកូនចៅកើតមកកើតកម្មមិនទៀតទេ
អាពីនេះតទៅក៏អុយរដោះវេនរដោះកម្មប៉ុណ្ណេះហើយវេនកម្មអីក៏កើតមកច្រើនរួយឆ្នាំហើយក៏អុយសបអុយស្រាលទៅប៉ុណ្ណោះហើយកុំអុយនោះអានេះអាពី
ជាល្អ
ជាល្អជាល្អស្នប់សុខសប្បាយ
ប្រានយាយក៏ទៅបាននោះទីទៅជាល្អเด้อឲ្យឈប់ឲ្យ
តម្រែតម្រង់មើលមើលម៉ែទៅបែបណា
พงหางจำมือเตียนนี่เด้อ
ចា
พงแหงจำมือเตียนนี่เด้อนี่เตียน
ยายจะมือให้หนูติด
ปรับเลงตรองเด้อยาย
เพื่อหนึ่งเรือซับตัวข้างหน้าพงหางเองตัวเส้นตรง
โอ้จ้า
พงหางเองลบลู่สรักเสียอันพงหางเองมันเกิดก่อนอันเราหนึ่งจ้องตั้งหามแต่
โอ้นี่เป็น
ชมชาติยังน้ำเคลียร์เก่งตัวพี่อันใจ อันปลักไอ้จริง
อาใจหายใจหายแม่ใจหาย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  เออมันโนใจ
เบีย ตโนเบียด ขโมยมาโนเบียดอันเดียว
ก็จะแน่ก็
แม่เกิดยังหน้าเกิดยังหน้าแม่ ฮะ แม่เกิดยังหน้าเกิดยังหน้าเตีย แม่มวยยังหน้าเตียแม่ ฮะ អាមេថាមើលយ៉ាងណាមេមួយយ៉ាងណាទៀតកូនកន្លង
โอ้ยคำแสดงโถยจ่อ
มันลูกโยมเฮ้ย
ยังนาแม่ยาย
มาอย่างหน้าไม่
យ៉ាងណា ទេ ណ
ยายเอ้ย
เธอจัดอะไร
យាយ เอามามาเฮ้ย
จัดละอ๋อกัดเอ้ยยังนา
កូនចៅយอม សា
កូនចៅ ยอม អស់មួយ
ไปออก
ស្មា
សមុទ្រ ស្មាហើយមិនត្រូវធ្វើយ៉ាង
โอ้ย
ไปออก
ចោអុយកូនចៅជាល្អ ប៉ុណ្ណោះ ហើយ
ไปออกไปออกไปออก
สมตัวสมมาเปียเฮ้ยยายเอ้ย
สมัติสมาสมัติสมา
ហើយធ្វើ យ៉ាងណា ទៀត
សុំ ខមាសុំ អភ័យហើយ ក៏ យ៉ាងណាទៀត
នោះ នោះច្រ បាច់ជើងច្របាច់ជើងមិន ដេញខ្លួនហើយមិនដេញខ្លួនហើយ
នេះលើ
អូ យเจ้าแม่ตะเคียนทอง
หันหน้าไปทางนู้นเลย
អុយត្រូវចអុយលៀបកូនចៅអុយមានឈោកមាន លាប
ตาตะเคียนยายตะเคียน
037น้องยัวตัวปรับបងប្អូនបានត្រូវបាន ធ្វើសានបានម៉ូសែន ម៉ូព្រីនទៀតមករប
จ้า จ้า จ้าអុយតែអុយ លេ កូនចៅ អុយ ត្រូវ កូនចៅក៏នឹង គិត រលឹក ដល់មិន ចោលទេ
អូយ អុយជាល្អ សណោ សសបាយ ប៉ុណ្ណេះ ហើយ ក្វៃ ធ្វើបាបកូនចៅ យ៉ាងចោ គ្នាមិនសូវស្រួលផង
แม่ตะเคียนตาตะเคียน
ទេពួកខ្ញុំក៏នៅនេះហើយចាทายนะคะหลังจากที่มาเส้นต้นตะเคียน อายุ1,000 กว่าปีเนาะ เลขที่ได้
ยายก็ว่าปีตัวเฮ้ยมัน
យាយអើយយាយ មកសមាមួយខត់
ไม่เป็นไรละเดี๋ยวไปล้างออกได้
หายใจหายใจ
มากันไอ้คันมา
นี่คือเรื่องราว ที่ นำมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้นะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ